สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้วันเสาร์นะครับ มื้ออื่นวันหยุดก็คือซักผ้า ขออภัยในการแต่งกายไม่สุภาพ อย่าดราม่านะครับ นี่มื้อนี้เฮามียำทะเลน้ำปลาร้านะครับ นี่เบิ่งน้ำ เบิ่ง นี่ กับผักสดนะครับ ผักสดก็จะมีผัก อันนี้ก็คือผักกาดยูทูบเบอร์นะครับ แตงกวานะครับ อันนี้บักลิ้นฟ้า หรือลูกลิ้น ไอ้บักลิ้นฟ้านะครับ นี่บักลิ้นไหม้ บักลิ้นฟ้านะ บ้านเฮาจะว่ากรุงเทพฯ จะเอิ้นหยังก็บ่รู้คือกัน ลูกเพกาครับผม แล้วก็แครอท หัวไชเท้า แล้วอันนี้กินกับหยังนี่ กินกับหมูกระทะบ่ บ่ครับ กินกับยำนี่ก็ได้ เพราะว่ากินแทนข้าวก็ได้นะครับ ก็มากินกันเลยนะ อันนี้ใส่ตีนไก่กับใส่ปลาหมึก อารมณ์คือกินตำซั่วนะครับ เป็นแบบนั้นเลย ใส่ลูกชิ้นด้วย ซดน้ำ หัวไชเท้า ไปแล้วครับ มื้อวันอาทิตย์วันหยุดจะเฮ็ดเมนูหยัง เดี๋ยวสอบถามเมียชะหมอยก่อน เดี๋ยวจึงไปว่าสิมาเฮ็ดสู่กิน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ